สวัสดีครับ จิ๊บ วสุ แสงสิงแก้วนะครับ เดือนสิงหาคมนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ ได้ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษาครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ และเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2566 ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับหลายท่านอาจจะเห็นเสื้อยืดที่ผมใส่ตรงนี้นะครับ เสื้อยืดโปโล สีฟ้าสดใสนะครับ สวยงามกระจ่างตาลายดอกมะลิครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ เราได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ด้วยเงินเพียง 2,000 บาทนะครับ ท่านจะได้รับเสื้อยืดทันที 1 ตัวครับ พร้อมกับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับ จะถูกส่งเข้าไปสมทบทุนในโครงการ High Cost High Technology ของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ โครงการนี้คืออะไร โครงการนี้คือการที่รักษาทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดการเยียวยาต่างๆ ซึ่งยังต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้ทางการแพทย์ที่มูลค่าสูงมากๆอยู่เนี่ยนะครับ เช่น การผ่าตัดลิ้นหัวใจเทียมนะครับ เงินของท่านก็จะไปช่วยกันร่วมสมทบทุนตรงนี้ ช่วยชีวิตผู้ป่วยได้บุญกุศล ซึ่งยังมีผู้ป่วยยังรอรับ เงินช่วยเหลือตรงนี้อยู่มากมายเลยนะครับ ท่านสามารถบริจาคด้วยตนเองได้ง่ายๆครับที่ศิริราชมูลนิธิ หรือสามารถบริจาคออนไลน์ได้เลยสะดวกยิ่งกว่านะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดไปที่เว็บไซต์ของศิริราชมูลนิธินะครับ เริ่มบริจาคได้ตั้งแต่ 1 สิงหาคมไปตลอดจนกว่าเสื้อจะหมดนะครับ เรามาทำบุญดีๆด้วยกันนะครับ ใส่เสื้อยืดสวยๆด้วยกันด้วยความภูมิใจในวันแม่นี้ครับ